วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Tower Defense ที่ชื่อว่า Pixel Tower Defense นะครับ ตามชื่อ map เลยนะฮะ คือเป็น map แนว Tower Defense ที่ออกแบบดีไซน์ตัวละครแล้วก็ฉากให้เป็นพิกเซลนะครับ คือคล้ายๆตัวละครแบบ Minecraft ประมาณนั้น เป็นเหลี่ยมๆนะฮะ เรามีอยู่ 2 ตัวตรงนี้ เราใส่ได้ 3 ตัว ปลดล็อกตัวต่อไปที่เลเวล 20 นะครับ tutorial เขาบอกให้เราไปตรงนู้นนะฮะ มาตรงนี้เพื่อที่จะเล่นใช่ไหมครับ แต่ผมเลี้ยวครับเลี้ยวกลับก่อนครับ <laughs> แม่มด 1,500 Robux อันนี้ 749 อันนี้น่าจะเก่ง แต่ดูตรงนู้นก่อนที่ summon อยู่ตรงนี้อ๋อแล้วก็มีที่ enchant ด้วยนะครับ มีการ craft อัปเกรดตัวละครได้ ที่ summon โอ้เหมือนแบบแนวอนิเมะเลย ยืนเรียงกันแบบนี้มี secret ใช่ไหม มีตั้งแต่ระดับไหนอันนี้ Common Rare ใช่ไหม Common Rare Epic Legendary นะฮะ แล้วก็ Mythic สีม่วงนี้น่าจะเป็น Godly อะไรประมาณนั้น ส่วนสีดำอันนี้น่าจะเป็น Secret นะครับ อะไรเอ่ยกำลังจะรีใหม่ครับ ในอีก1นาที 2,500 Robux ได้ 50,000 เหรียญ summon ไม่เยอะนะฮะ มันจะ reset แล้วรีบ summon ก่อน มี boost ไหม boost boost แป๊บหนึ่งมี boost เพิ่มโชคไหมเพิ่มโชค เพิ่มโชคคูณ2โชค อ๋อมีอันนี้ด้วย ใส่ได้อีก 2 ตัว แบบ game pass เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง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 ทันไหมเร็ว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  boost boost เรียบร้อย ทันไหมครับ มาทัน10ตัว อือฮึอือฮึอือฮึ Rare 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 Legendary โอดินแค่นี้รีใหม่แล้ว โอ้ Ender Guy Demon Lord วู้มีเวลา1ชั่วโมงฮะ ในการ summon แล้วก็ TNT Card อ๋อ auto sell ได้เหรียญด้วย เอล epic epic 2ตัว โอเคครับ ที่เหลือ delete หมดเลย <laughs> ได้ epic มา ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้ legendary โอเค delete legendary ด้วยถ้าอย่างนั้น มา ตั้งแต่ mythic ขึ้นไป <laughs> คือขายหมดเลยครับ ถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เลยเลย เออ อ่ะ delete หมดเลย เออฮะ ไม่ได้เลย จนกว่าจะได้ mythic ใช่ไหม ถึงจะมีแอนิเมชันไหนอะ mythic สักตัวหนึ่ง Ender Guy Ender Guy Demon Lord อะ TNT Card อะ What เออ มาแล้วมาแล้ว อะไรอันนี้ อันนี้อะไร สีแดงครับ mythic ฮะ Ender Guy ครับ mythic ฮะ เรียบร้อยมาหนึ่งตัว อือฮึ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  <laughs> มาแล้ว อันนี้อะไร สีแดงอีกแล้วอ่ะ ซ้ำ Ender Guy Secret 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 อือหือ อือหือ ไม่ได้เลยครับ อู้ มาดูสิ <laughs> Ender Guy ได้มา2ตัว อันนี้ออกเลย อันนี้ออกเลย Ender Guy DPS นะครับ เป็นหลักร้อยไปถึงหลักหมื่นฮะ สูงสุด 11,000 วางได้2ตัวใช่ไหม limit 2ตัว damage 2,200 ระยะ 54 นะครับ สูงสุด speed 0.2 ส่วน Legendary นะฮะ DPS 5,000 ต่างกันครึ่งนึงอะ วางได้ 3 ตัว อันนี้ DPS เป็น AOE ด้วยอะ น่าจะ carry ได้ฮะตัวนี้ อ่ะอย่างนั้นเปิดก่อนเปิดก่อนอีกแพ็คหนึ่ง อยากได้ Demon Lord ฮะ Demon Lord มีปีกใช่ไหมอยากได้ Demon Lord ครับ Demon Lord ครับ Demon Lord ครับ <laughs> Demon Lord ดูดกาแฟครับ Demon Lord ดูดน้ำอารมณ์ครับ Demon Lord ครับ ครับผมอะไรครับอันนี้ Mythic ตัวเดิม Demon Lord มา โอ้ อีกแล้วอ่ะ mythic รัวๆเลยอะ mythic สูงกว่านั้นหน่อย Demon Lord Demon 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 โอ้โอ้ ว้าว Godly ครับ Demon Lord Secret ไม่ต้องแล้ว <laughs> เอาแค่นี้แหละ โอ้โห DPS ต่างกัน คนละเรื่องเลยครับ เท่าตัวหนึ่งเกินเท่าตัวด้วยฮะ วางได้2ตัวครับ ปลดล็อกได้เลยใช่ไหม2ช่อง โอ้มี <laughs> นี่มัน pay to win ของแท้ มีมาอีก2ช่อง เดี๋ยวนะมี unit ฟาร์มเงินไหมอะซื้อมาโซกุโซกุมาลองดูหน่อยโซกุได้เหรียญมาอีกนะฮะไหนๆก็ boost และลองเปิดให้หมดเลยแล้วกันที่เหลือ มาอีกแล้วครับ Mythic mythic เผื่อจะได้ secret ไง เผื่อ secret จะมา หมดแล้วครับ <laughs> โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว unit มา โซกุโอ้ยราคาวาง500เลยอะ stretchy นะครับยืดได้นะฮะลูฟี่ มา อ่ะเหมือนจะไม่มี unit ฟาร์มเงินผมยังไม่มี ไปลองสู้ดูก่อนโอ้โหทีมนี้สุดแข็งแกร่ง มาด่านอ๋อด่านต้องปลดล็อกทีละด่านอีกเอาหมด Nightmare มาเลยดีไหม Nightmare มาเลยครับ ลองดูสิ <laughs> ไม่มี unit ฟาร์มเงินโอ้ด่านก็ดูสว่างดีนะ เอาละได้เงินมา 1,500 โอ้ ได้เงินมา 1,500 ระวังตัวไหนล่ะระวัง Godly ก่อนเลยครับผม ครับนี่คือ Godly ฮะ damage 1,000 นะครับโอ้ Minecraft เลยครับ ระยะ18 speed 0.72 วิ โอ้โห carry ไปเลยครับ Godly ครับ Godly carry เริ่มสู้ไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไรเรามี Enderman อยู่อีกคนนึง Enderman วางไป Enderman damage เท่าไหร่นะ damage 400 416เฮ้ยหลุดไปได้ยังไง Enderman นี่ขนาด wave แรกนะฮะ skip ก่อนได้ไหม วาง Godly อีกตัวหนึ่ง ไม่ดีกว่าตัวนี้ปล่อยไปมัน เปลืองวางตรงนี้ดีกว่าฮะ ตังไม่พอตังไม่พอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอัปเกรด 1,200 โอ้ตังน้อยจังเลยไม่มี unit ฟาร์มเงิน ไม่มี unit ฟาร์มเงินตังน้อยมาก อย่างนั้นต้องวาง AOE AOE 500 AOE คือตรงนี้ วางไป AOE พลังขึ้นเต่า AOE ทำไม <laughs> AOE ไม่ใช่เหรอ โซกัว AOE ไม่ใช่เหรอ ทำไมโดนแค่ทีละตัว ให้เงินน้อยให้เงินน้อยมากแต่ละ wave ต้องมี unit ฟาร์มเงินครับ อ่ะ wave ที่ 7 นะครับเพิ่งจะได้อัปเกรดฮะ 1,250 เพิ่ม damage มาเป็น 1,750 ระยะ 25 cooldown เร็วขึ้นเยอะ 0.39 วิ น่าจะโอเคแล้วโจมตีเร็วมาก อัปเกรดขั้นต่อไป 1,750 ผมว่าอัพให้ Godly อย่างเดียวก่อน มี 6 เลเวลด้วยกัน ซอมบี้เลือดพันกว่านะฮะตอนนี้ เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ โอ้ได้เงินน้อยมากเลย spider วิ่งเร็วครับ <laughs> แมงมุมวิ่งเร็ว <laughs> แมงมุมวิ่งเร็วมาก Godly ที่ carry เก่งครับ อ่ะ อัปเกรดไป damage 2,500 ระยะ 30 cooldown 0.32 วิครับ speed ลดทีละนิดทีละนิดแล้วตอนนี้เพราะว่ามันเร็วมาก ราคาวางไม่เวอร์เกินนะ แต่ละตัว ไม่แพงเกิน ไปเน้นจำกัดการวางแทนใช่ไหม เพราะว่าอันนี้วางได้ 2 ตัว ขั้นต่อไป 2,300 รอไปฮะ เพิ่งจะ 10 wave ครับ <laughs> เล่นกันนานแน่นอน เดี๋ยวอัพอีกสักขั้นหนึ่งก่อนละกัน เดี๋ยว auto skip ดูว่าไหวไหม เพราะศัตรูก็เลือดเยอะอยู่นะ ไม่มี unit ฟาร์มเงินมันลำบากมากเลย ขาดอีก 200 ครับ ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อย โอเค อัปเกรดไป เลเวล 4 damage 3,200 นะครับ ระยะ 36.36 speed 0.26 วิอ่ะลองดูครับ auto skip คูณ 2 speed น่าจะได้นะ โจมตีเร็วมาก ต้องการ 2,800 อัพขั้นต่อไป โอเค 2,800 ครับ อัปเกรด เหลืออีก1เลเวล ตอนนี้ damage 4,000 นะครับ ระยะ 41.8 speed 0.21 วินะครับ คือน่าจะ OP มาก ๆ แล้วครับตอนนี้ น่าจะเก่งมาก ๆ เก็บมาเก็บมา อ่ะ อัปเกรด อัปเกรด 3,350 เลเวลเต็มครับ damage 4,750 ระยะ 47.2 speed 0.17 วิครับ โอ้โห เอาละฮะ ได้เวลาของอีกตัวหนึ่งครับ วางตรงนี้ สองตัว แล้วก็อัปเกรดไป 3,350 โอเคครับ เลเวลเต็ม 2 ตัว Godly เลเวลเต็ม 2 ตัวต่อไป อันนี้ Ender Guy Ender Guy อยู่ข้างหน้าแล้วกันนะ ตรงนี้ Ender Guy นั้น คือ mythic นะฮะ รอเงินแป๊บหนึ่ง Ender Guy มาอยู่ข้างหน้าสองตัวเลย ตอนนี้ศัตรูเลือดเป็นหมื่นแล้วฮะ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ ทุกอย่างมันพลาดไปหมด <laughs> เอฟเฟกต์ตีกันมั่วไปหมด เงินได้ช้าช้ามากช้ามากต้องมี unit ฟาร์มเงินจริงๆ ไม่มีไม่ได้เลย โอเค 2,850 เลเวลเต็มไปอีกตัวหนึ่ง เจ้า Ender Guy cooldown 0.2 นะครับ damage 2,200 เทียบกับ Godly นะฮะ damage 4,700 cooldown 0.17 ก็ต่างกันแบบมีนัยยะสำคัญเหมือนกันนะ พอมันเป็นหน่วยแบบน้อยๆแล้วเนี่ย มันเร็วขึ้นเยอะ ลูฟี่มาหน่อยมา <laughs> เอามาสู้หน่อย อัพไปเลยดีกว่า 575 825 โอ้ ขนาดลูฟี่นะ ยังอัพไม่พอเลย มีครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยฮะ รอบหนึ่ง ในโหมดยากสุดนะครับ Nightmare 50 wave wave สุดท้ายฮะ ดูซิบอส จะได้มองเห็นไหม เริ่มต่อยช้า เริ่มต่อยช้า Emerald ครับ 20,000 กว่าฮะ Emerald ซอมบี้ แล้วก็ Obsidian ครับ แล้วก็ King ซอมบี้เป็นบอส 18,000เนี่ยนะ เลือดน้อยกว่าลูกน้องอีก โอเคครับ <laughs> คูณ 2 เหรียญ เออเหรียญฟาร์มได้เป็นพันเลยเหรอ 1,800 เหรียญถ้าเกิดคูณ 2 ใช่ไหม เป็น 1,800เลเวลได้ 11 เลเวล โอ้ เล่นรอบเดียว 11 เลเวลเลย <laughs> เปิดได้ไหม เปิดได้ เปิดได้อีกรอบหนึ่ง แต่ boost หมดแล้วไม่เป็นไรลองดู ครับผมขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ